การขึ้นทะเบียนที่ปรึกษานะคะ คือกระบวนการการรับรองนิติบุคคลนะคะ หรือบุคคลธรรมดาที่มีคุณสมบัติพร้อมหรือเปล่าที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชนค่ะ การขึ้นทะเบียนที่ปรึกษานะคะ คือกระบวนการการรับรองนิติบุคคลนะคะ หรือบุคคลธรรมดาหรือว่าหน่วยงานของรัฐที่มีคุณสมบัติเนี่ยพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชนค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้จะเป็นการเสริมสร้างภาพลักษณ์ของมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยให้มีความพร้อมในการรับงานเป็นที่ปรึกษากับองค์กรภายนอกมหาลัยมากขึ้นค่ะ ตามศูนย์ทะเบียนที่ปรึกษานะคะ มีกำหนดอยู่ ยี่สิบ สาขาด้วยกันนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ซึ่งในมหาวิทยาลัยมหิดลของเรานะคะ ขึ้นทะเบียนอยู่ที่ สิบสี่ สาขาด้วยกันดังนี้ค่ะ บุคลากรที่สามารถขึ้นทะเบียนที่ปรึกษากับศูนย์ทะเบียนที่ปรึกษาได้นะคะ มีดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ต้องเป็นบุคลากรสังกัดมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ จะเป็นสายวิชาการหรือสายสนับสนุนก็ได้ค่ะ สองค่ะ เป็นบุคลากรสังกัดมหาวิทยาลัยมหิดลที่ปฏิบัติงานเต็มเวลาค่ะ สามนะคะ สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีมาแล้วมากกว่า สิบ ปี หรือระดับปริญญาโทมาแล้วมากกว่า ห้า ปี หรือระดับปริญญาเอกแล้วมามากกว่า สอง ปีค่ะ จากสถาบันการศึกษาที่สำนักงานกพรับรองค่ะสี่ค่ะ มีประสบการณ์การทำงานมากกว่ากึ่งหนึ่งของแต่ละระดับการศึกษาตามข้อสามนะคะ ข้อห้าค่ะ มีประสบการณ์และผลงานในตำแหน่งที่ปรึกษาโครงการ หัวหน้าโครงการ ผู้จัดการโครงการ ให้กับองค์กรภาครัฐ เอกชน หรือหน่วยงานอื่นที่ดำเนินงานแล้วเสร็จไม่น้อยกว่า สาม โครงการในสาขาความเชี่ยวชาญเดียวกันค่ะ ทั้งนี้นะคะ บุคลากรหนึ่งคนนะคะ สามารถแจ้งความประสงค์มามากกว่าหนึ่งสาขาได้ แต่ว่าสาขาหลักที่จะขึ้นที่เว็บทะเบียนที่ปรึกษานะคะ จะมีเพียงสาขาเดียวค่ะ แน่นอนนะคะ มันจะขยายโอกาสสร้างความร่วมมือนะคะ ในการดำเนินงานบริการวิจัยและวิชาการกับหน่วยงานนอกมหาวิทยาลัยค่ะ โดยจะเป็นการยกระดับสถานะ บุคลากรจะได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการในฐานะที่ปรึกษาระดับประเทศ เพิ่มความน่าเชื่อถือในสายงานวิชาการ และช่วยเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆให้กับบุคลากร ทำให้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการที่ปรึกษาจากภาครัฐ เอกชน และองค์กรระหว่างประเทศ รวมไปถึงขยายโอกาสในงานที่ปรึกษาและงานวิจัย อีกทั้งนะคะยังเป็นการสนับสนุนการสะสมผลงานและประสบการณ์จริง สามารถนำไปใช้ต่อยอดในการสอน การทำวิจัย หรือการขอตำแหน่งทางวิชาการได้ในอนาคตค่ะ สำหรับขั้นตอนการขึ้นทะเบียนที่ปรึกษานะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ทางอินนะคะ จะมีการประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะคะ เป็นหนังสือแจ้งเวียนส่วนงานตามรอบปีงบประมาณปีงบประมาณละ หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อได้รับข้อมูลมาแล้วนะคะ ทางอินจะพิจารณาเอกสารเบื้องต้นค่ะ ว่ามีความครบถ้วน มีเกณฑ์คุณสมบัติเพิ่มเติมหรือเปล่า หากยังไม่ครบนะคะ ก็จะมีการติดตามเอกสารเพิ่มเติมไปยังส่วนงานต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็จะเป็นการรวบรวมข้อมูลและยื่นขอขึ้นทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะคะ ต่อศูนย์ทะเบียนที่ปรึกษาค่ะ ในนามมหาวิทยาลัยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ จะเป็นการติดตามผลกับศูนย์นะคะ ประสานงานแก้ไขข้อมูลเอกสารนะคะ แล้วก็ รอศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษาพิจารณาข้อมูลค่ะ ซึ่งระยะเวลาการพิจารณาขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษานะคะ ในการพิจารณาข้อมูลค่ะ และท้ายที่สุดนะคะ จะเป็นการแจ้งผลการขึ้นทะเบียนที่ปรึกษา ผ่านหนังสือแจ้งเวียนส่วนงานตามรอบปีงบประมาณต่อไปค่ะ สำหรับบุคลากรมหาวิทยาลัยมหิดลที่ขึ้นทะเบียนที่ปรึกษานะคะ จะขอแจ้งก่อนว่าไม่มีระยะเวลาหรือเงื่อนไขนะคะ ในการต่ออายุนะคะ จนกว่าท่านจะพ้นสภาพจากการเป็นบุคลากรสังกัดมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ หากมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลส่วนตัวของบุคลากรนะคะ ทุกท่านนะคะสามารถแจ้งเข้ามายังอินได้เลยค่ะ ทางอินนะคะจะนำข้อมูลไปเปลี่ยนแปลงในระบบศูนย์ข้อมูลทะเบียนที่ปรึกษาค่ะ ทางอินนะคะก็อยากจะเชิญชวนบุคลากรมหาวิทยาลัยมหิดลทุกท่านนะคะ เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยกันขยายโอกาสนะคะ และส่งเสริมภาพลักษณ์ของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ให้เป็นหนึ่งในสถาบันการศึกษาที่พร้อมที่จะรับงานนะคะ เป็นที่ปรึกษาโครงการจากหน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนหน่วยงานภายนอกมหาวิทยาลัยค่ะ